มันถึงเวลาแล้วสินะ ไม่ใช่มันถึงเวลาที่
เธอจะมาชมเองไม่ได้นะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องชม
เราจะมาชมตัวเอง
เริ่มเลยครับวันนี้เรามาในฐานะหุ้นส่วนกันและกัน
ค่ะ
พูดถึงธุรกิจตรงนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่หยุดเงียบมานานมาก
อ่ะคุณเมย์ก่อนอ่ะ
ก็
โอเค
ไม่พูดก่อนเลยได้เลย
ถามว่าอะไรนะคะ
ธุรกิจเป็นไงบ้างตอนนี้
หลังจากที่แบบว่าสู้มานานมาก
โอเค
เงียบ
โอเค ก็จริงๆ Bioactive Plus ต้องบอกว่าเมย์ปลุกปั้นกับสิ่งนี้มาแบบ 2 ปีกว่า แล้วก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมาประมาณ 20 ปี โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์แบบ passion global อะค่ะ มันอยากให้ แบรนด์นี้มันไปถึงระดับโลกได้จริงๆ อเมริกา ญี่ปุ่น จีน ทั่วโลกอะเรียกว่า ยุโรปอะรู้จัก Bioactive Plus ซึ่งเมย์ว่าการที่จะเอาแบรนด์ระดับไปสู่ใน global market อะ ถ้า top of mind ของ supplement นะเรานึกถึงอะไรไม่ได้เลยนอกจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียใช่ปะมันเป็นสิ่งที่เมย์ต้องไป take over สิ่งเนี้ยมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ rebranding กับ 40 ปีที่มันเกิดขึ้นใน in the market นะคะแล้วก็มา rebranding ใหม่ แต่ปรากฏว่า 3 เดือนเนาะมันเมย์ว่าหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วอะคอนเซปต์ drop and drink ทำให้ครองใจทุกคนด้วย quality of the king จริง ๆ แล้วก็เกิด 450 ล้านในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือน เรากลายเป็น number one ของ TikTok เรากลายเป็น sold out ได้อย่างสุดๆ เป็นการ invest เงินมหาศาลที่อยู่กับโปรเจกต์ ถามว่าขายดีขนาดนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของ return นะ มันยังไม่มีกำไรหรอกเพราะว่ามันลงทุนมหาศาลเหมือนกัน แต่ว่าเมย์อยากให้แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่แบบคนไทยภูมิใจไปด้วยกันว่าสุดท้ายเฮ้ยมันฝีมือคนไทยนะ การได้collab กับ นิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นฝีมือคนไทยที่ทำอะไรเงี้ยเมย์เองทีมงานเองจีเองก็คือแบบ เวลานอนคนอื่นคือเวลาทำงานของพวกเราอะเรานอนกันแบบ ไม่ได้นอนนอน2-3 ชั่วโมงกับการทำงานไม่ใช่ถ่ายหนังนะแต่แบบมันทำงานกันหนักมาก แล้วก็พอมันถึงจุดเนี้ย ส่วนตัวก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมย์ใช้คำว่ามันคือปรากฏการณ์มันคือสิ่งใหม่อะการปรับเปลี่ยนผู้บริโภคสมัยก่อนเราบอกว่าTikTok ต้องขาย290 บาทถูกปะมันถึงจะขายได้ แต่ Bioactive อะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมจริง ๆ ว่าของดีคุ้มค่า quality อะ คือถ้าเห็นผลมันไม่แพง แต่ถ้าวันนี้คุณจะเป็น 50 บาท 100หรือแม้กระทั่ง9 บาทอะกินไปไม่เห็นผลกินไปเท่ากับวิญญาณสารเมย์ว่าสุดท้ายสิ่งนั้นมันก็คือแพงสุดแหละอะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตมันเป็นโปรเจกต์ passion จริงๆเมย์อยากให้สิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วยกระดับอุตสาหกรรมจริงๆเมย์ทำสิ่งนี้มานาน แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเออมันเกิดปรากฏการณ์ลูกหลายลูกเลยอ่ะมันเกิด paradigm shift behavior ของวงการอ่ะมันตั้งแต่ทำให้แบบคน affiliate อ่ะแสนกว่าคนนะ เยอะที่สุดแล้วอ่ะ มีรายได้แบบเมย์จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ affiliate ในระยะเวลา 2 เดือนค่ะ 14 ล้าน
อ๋อ
ค่าคอมมิชชั่น 14 ล้านแปลว่าเรายกเศรษฐกิจไทยแล้วนะ เรากระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้ขึ้นมาระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจแล้วว่า move up ต่อไปอ่ะ อยากให้มันแบบ impact ระดับ global
ฟังแล้วอยากไปทำด้วยเลยตอนนี้
affiliate ดีมากพี่จริง
ไม่งั้นทำไมคุณเมย์ถึงตัดสินใจมาเปิดเปลี่ยนขายของเองที่ก่อนหน้านี้เราเป็นคน
อ่ะแล้ว รับผลิตเออ
อ่ะรับจ้างผลิต มือปืนรับจ้าง
เอาตรงๆนะ มันเหมือนจับพลัดจับผลู ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันไม่มีใครพูดได้ inner เท่าเราอ่ะเพราะเราทำสิ่งนี้มาอยู่แล้วจริง ๆแล้วก็
อ่า
จังหวะนั้นก็มันตอนแรกก็กะว่าเป็นเบื้องหลังเหมือนเดิม แต่ว่า เมย์ว่ามันไม่มีใครถ่ายทอดได้ดีเท่าตัวเราแล้ว เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำเบื้องหน้าไม่ดีพอ แล้วเราจะทำเบื้องหลังได้ดีพอได้ยังไง ก็รู้สึกว่ามันเป็นต้นแบบของคนทำออกมาทำเบื้องหน้าบ้างอะไรเงี้ย
อืม
move up ครั้งเนี้ยก็เลยเป็น first move up ของตัวเองด้วยในการที่จะออกมา
อืม
outstanding แล้วพูดทุกอย่าง คือเมย์ไม่เคยมีสคริปต์อะ
อ่า
เพราะทุกอย่างมันมาจาก inner มันมาจาก passion มันมาจากแบบที่เราทำในทุกๆวัน แล้วมันก็
อ่า
move up มาอะไรเงี้ย
แล้วคนนี้มาได้ยังไงอะคะเห็นอะไรตัวเขาถึงแบบเออเพราะว่าเรานึกภาพเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่
ทำไม มาเป็นหุ้นส่วนยังไงที่ไปที่มา
เราตอบหรือให้เราตอบ
ออกนะ เออ
แต่ผมเล่าบ้างก็ได้อ่ะพี่แม่ต่อก็ได้
โอเคตอบให้ตอบให้ โอเค
ครับ
มาได้ยังไงจริง ๆ จีอ่ะเขา เอาตรงๆก่อนคือไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราตอนเจอกันครั้งแรก ปีหนึ่งที่แล้ว
แต่
ไม่รู้เลย
ฮะเขาดังมาก
เขาหล่อมากนะพี่
คือต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ
เขาหล่ออ่ะ
เราต่างคนต่างไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยังไม่มีประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้น
ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้มีรู้จักเมวาสนา
เลยไม่มีแบบ
เพราะว่ายังไม่
ไม่มีอะไรเลยนะวันนั้นไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมเองอะอยากทำ
เออ เออ
แบบว่าคอลลาเจนอันหนึงที่ผมกินเองที่มันบอกว่ารวมจบในส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์แบบว่า struggle ของผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแก้
เออ
pain point ของตัวเองแล้วก็แต่ว่ามันหา ที่ที่ผลิตไม่ได้สักทีจนกระทั่งบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ก็แนะนำว่าโอเค มาเจอกับพี่คนหนึ่งสิที่เขาทำโรงงานเผื่อเขาพอให้คำแนะนำได้
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยเอา pain point ของตัวเองกับส่วนผสมที่อยากใส่อะไรเงี้ยมานั่งคุยกับพี่เมย์พี่เมย์ก็เลย develop แล้วก็ช่วยกัน develop เป็นปีๆกว่าที่จะ
อ่า
launch สิ่งนี้ออกมาได้ครับ
ปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย
แสดงว่าอยู่มากันมาตั้งแต่ต้นเลย process แรกเลยโอ้
ใช่ ใช่ ใช่
แต่เพิ่งมาเป็นข่าว
แล้วปรึกษากันมาเป็นปี
อ่ะแป๊บนึง
เก่งมาก
อยู่กันมาเป็นปี
จริงๆต่างคนต่างมีข้อมูลกันแล้วเวลาคุยกันมัน
คืออย่างนี้ อย่างที่บอกอะว่าเมย์เองอะไม่ได้รู้จักจีในฐานะดารานักแสดงอะไรเลย เพราะว่าเป็นคนไม่ได้ดูเข้าโรงหนังเป็นคนไม่ได้ดูซีรีส์เลย
อ๋อ เอ้ย
รู้แต่ว่าเขามาอ๋อพอเขามาค่อยรู้ว่าเขาเป็นพระเอกโฟคิงคืออะไรก็ไม่รู้จักอนงก็ไม่เคยดูจากใจขอโทษนะคะ
อุ๊ย
ไม่ได้จริงไม่เคยดูจริงเพิ่งมาดูเรื่องแรกก็อนงเอ้ยไม่ใช่ดูแล้ว
ครับ
ดู โฟคิง
เออ
คือคงจำเป็นต้องดูแล้วก็เลยต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่สิ่งที่เขามีในฐานะที่เราเห็นในอีกมิติหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาก
อืม
เป๊ะมากในเรื่องของการกินแล้วเขาพูดภาษาเดียวกับเราคือเรื่องของ clinical study เราก็ไม่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มี passion แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานานคือเอาง่ายๆคุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกันก็คือภาษา
อืม
clinical study ภาษา anti ภาษา healthy สุขภาพอ่ะเขา
อืม
get มันต่อไปต่อมากันได้ ก็เลยรู้สึกโอเคเขาน่าจะทำงานกับเราได้ อันที่สองเลยเขามาด้วย passion ประมาณว่า พี่เมย์แบบสูตรเนี้ยมันที่สุดของโลกหรือยังเราสู้ทุกคนได้หรือยังเขา เขาเมย์ใช้คำว่าเขาตีกำแพงราคา ซึ่งมันคือ direction เรา คือถ้าเกิดว่ามาของถูกเป็นยาสามหน้าไม่ตรงปกอะมันไม่ใช่เมย์อยู่ละเมย์ก็จะไม่ทำพอเขามาแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช่ พอมีโปรเจกต์นี้ซึ่งเมย์อะทำโปรเจกต์นี้มาก่อนละ ก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขาทำเองอ่ะเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามาทำด้วยกันแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้น เขาก็ยินดีแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้ามาทำต้องถอดหัวของความเป็นดาราทิ้งนะ ต้องทำได้ทุกอย่างต้อง on ทุก process เพราะว่าเรามาในฐานะ partner คุณไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ you I นะอะไรเงี้ย you ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ I ไปดังนั้น
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานด้วยกันได้
อ่ะอย่างของแต่ละคนคือสูตรไหนบ้างอ่ะเพราะของคิมเบอร์รี่มาเป็นโปรใช่ไหม
ตบตีกันเยอะ อะไรนะคะ ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้มีตัวแรกก็จะเป็น concentrated liquid collagen ซึ่งเป็นตัวดังตัวแรกตัวที่
อ่า อ่าฮะ
2 ก็เป็นตัว Asta
อ่าฮะ
ของน้องคิมเนี่ยจะเป็นตัวโกที่จะเป็นต้านแก่ชะลอวัยเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรนะ
โกโก้
ต้านเซลล์อะไรนะ
แก้เซลล์เสื่อม
แกอะไรนะเออแค่ดอกมันดิ้ง <laughs> ลืม
อ่า
one drop stop aging ครับผม
อ่า
One drop stop aging ได้แค่ดอกมันดิ้ง
แล้วอย่างของพี่จีได้ตรงตามใจไหมที่เราต้องการไป
ใช่ pain point เรา
ณวันที่ผมคุยกับพี่เมย์ตั้งแต่วันแรกที่มาเจอกันก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันจะสเกลใหญ่ขนาดนี้
ใช
ส่วนตัวแค่รู้สึกว่าคือผมเป็นคนทานวิตามินแบบหนักมากอยู่แล้วอะไรที่เขาว่าดีก็นั่งอ่านงานวิจัยแล้วก็สั่งมาลองหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่เจอสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองก็เลยอยากลองทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองเชื่อตาม
่
clinical study อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอได้มาทำกับพี่เมย์ก็ช่วยกัน develop จนกระทั่งมันตอบโจทย์ในทั้งพฤติกรรมภายนอกพฤติกรรมภายนอกเช่นเวลา
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่า สิ่งที่ทำลายผิวเราที่สุดอะสองสิ่งอย่างแรกคือ UV แต่เวลาทุกคนออกแดดอะทุกคนจะเอามือบังผิวโดยอัตโนมัติ อันนี้แน่นอน
อ่า
แต่ว่าอย่างที่สองคือน้ำตาล แต่ว่าเราอะไม่สามารถหยุดน้ำตาลได้อะแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆที่โอเค พูดง่ายๆว่าพี่แค่หยุดน้ำตาล1 อาทิตย์อะผิวพี่ดีขึ้นแล้วอะแต่จะมีมนุษย์คนไหนที่บอกว่าจิตใจแข็งแกร่งที่หยุดน้ำตาลได้อะไรเงี้ย
หยุดได้ตลอด
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะดีมากๆนะ ถ้าเกิดว่ามันมีขนมหวานหรืออะไรที่มันสดชื่น ยิ่งกินแล้วไม่อ้วน แต่ขณะเดียวกันผิวดีขึ้นมันเรากินขนมแล้วผิวดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีไหมอะไรเงี้ยก็เลย develop สิ่งนี้ร่วมกันกับพี่เมย์แล้วก็แตกออกมา
ใช่ ก็เป็น no sugar ทุกตัวคือ no sugar added
ใช่
และแคลต่ำมาก 30 แคล
ใช่
25 แคล อะไรเงี้ย 20 แคล
อ่า
และที่สำคัญมีสารอาหารที่ดีที่สุดของผิว
ของโลก
ของโลกและของผิวในแต่ละตัวเท่าที่จะดีได้แล้วจริงๆเลยครับ
อย่างเมื่อกี้คุณเมย์พูดบนเวทีว่าแผนการตลาดปีหน้าจะไป global แล้วก็ 5,000 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับแผนตรงนี้
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยแค่ประเทศไทยเราทำ3 เดือนอย่างตัวเลขคือต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการจะ expand ไป 5,000 เนี่ยเมย์ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าตลาดอเมริกาใหญ่มากใหญ่กว่าเราประมาณ 10 เท่า ซึ่งตอนนี้เรา checkpoint ที่อเมริกาแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าก็คาดว่าเราน่าจะได้ขายตั้งแต่ Amazon แล้วก็เตรียมเข้า Walmart ของ US ก็เดี๋ยวเตรียมไปที่นู่นอะไรเงี้ยตัวจีเองเขาก็ลงทุนด้วยกัน หมายถึงว่าเขาก็ไม่ใช่แค่partner แบบเขาก็เงินเข้ามาลงทุนด้วยเหมือนกัน คือก็ร่วมกันลงทุนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสเกลมันอาจจะเดิมสเกลมันอยู่เท่าเนี้ย มันกลายเป็นขยายสเกลไปเยอะมาก
อ่า
มัน expand ไปหลาย ๆ ประเทศตอนนี้
ตอนนี้ถามว่า อีก return อีกนานนะคะ เพราะว่ากว่าจะคืนทุนก็น่าจะอีกนาน แต่ว่ารู้สึกว่าสเกลมันก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตใน global market เพราะทุกคน global ชอบ product เรามาก
แสดงว่าราคาก็คือจับต้องได้
อ๋อ
ราคามันจับต้องได้มันคุ้มค่าเพราะผลลัพธ์มันดี 7 วัน 10 วันผิวลื่น ผิว smooth ผิวใสออร่ารูขุมขนแบบเบียดอ่ะ ทุกคนจะได้ไปนะวันนี้ ทุกคนต้องลอง
มันเป็นสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากๆครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องลองจริง
product ที่ดีที่สุดในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่วัดผลได้ด้วยครับ
ในฐานะเราเป็นดาราท่านหนึ่งเราฝากผลิตภัณฑ์ที่เราลงเอง
จริง ๆ มันกลายเป็นว่า position ของผมกับพี่เมย์ในการทำแบรนด์เนี้ยมันกลับกันมากกว่าปกติเวลาทุกคนเห็นแบบว่าดารามา
พูดเยอะ
ต้องพูดเยอะแต่มันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ข้างหน้า คือพี่เมย์แล้วคนที่อยู่ข้างหลังอะคือผมมากกว่า
สลับกัน จริงจริง
เออ
อันนี้สลับกันจริงๆทำทุกอย่าง
เออ
ๆแต่ว่าก็ฝากฝาก
อ่ะนอก
ครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยก็คือ Bioactive Plus นะคะ ตระกูล Concentrate Liquid นะคะ ผิวดีได้แค่ drop and drink นะคะ ต้องฝากทุกคนดูแลสุขภาพ ดูแลผิวของตัวเอง แล้วก็ดูแลแบบองค์รวมนะคะ ด้วยBioactive Plus ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
นอกจากหุ้นส่วนธุรกิจแล้วมันมีหุ้นส่วน
ทางอื่นได้ไหม ทาง
ใครก่อน
ทางจงทาง
เอาพี่เมย์เอา
ฉันตอบก่อนเลย
ใจ เออ
จริง ๆ ก็มีตอบไปบ้างแล้ว จริง ๆ เอาตรงๆ เป็น partner กันจริง ๆเป็นหุ้นส่วนธุรกิจจริง
ครับ
ๆ ไม่
เออ
ได้คบกัน ไม่ได้เป็นแฟนกัน
โอ้ยสบายใจ
เพราะเห็นพี่เมย์ใส่นิ้วแหวนนิ้วนางอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลย
อ่า
เธอฉันเปลี่ยนได้ปะ
ไม่รู้ว่ายังไงพี่เมย์
ฉันเปลี่ยนไม่ทันแล้วไม่ไม่ไม่คือมันไม่พอดี มันอาจจะผอมลง
อ๋อ
แล้วนิ้วขวาก็เลยใส่ได้ไม่พอดีก็เลยอ่ะฉันเปลี่ยนนิ้วขวาเลยทันทีเลยก็เลย
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะแล้วเป็นไงบ้าง
เธอดีมากอะ
จากข่าวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างกับ
เออมันเพราะว่า
มันมี
จากข่าว
หลายคน
moment อะ
ความสัมพันธ์ของเรา
มันเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
moment
เอ
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
คือ อ่ะงั้นผมตอบแล้วกันเพราะว่าพี่เมย์เขาก็โดนแบบว่าพูดไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็น partner business partner ด้วยกันครับ เป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นครับ แล้วก็ที่เห็นบอกว่ารูปที่มันจะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
อ่าอ่า
นั่งใกล้ๆกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าใครที่เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพอ่ะจะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ามันมีปัญหาให้ต้องแก้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ไม่บอกว่าบางทีข้าวมื้อแรกคือตอน3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับสภาพมันก็เลยบอกว่า ดูอดหลับอดนอนมันเลยเป็นอย่างที่เห็นตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วอย่างตลอดเวลามามีคนมาถามไหมกับความสัมพันธ์ของเรา
เยอะไหม
ถามเยอะมากเอาตรงๆนะพี่ ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันหมดแล้ว
พี่ก็คิด
ต้องบอกว่าไม่ต้องใครเลยค่ะ
เออ
คนใกล้ตัวไม่กล้าถามเลย ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกัน เพราะเอาตรงๆ มันสุมหัวด้วยกันบ่อยใช้คำนี้เลย อยู่ด้วยกันเยอะปีนึงอะอยู่ด้วยกันเยอะมากจริงๆ แล้วช่วงนึงอะคือเมย์คุยกับจีว่า เฮ้ยถ้าทำแบบ partner อยู่ต้องงดรับงานนะ เพราะว่ามันต้องทำไม่งั้นคุณก็มาเป็นแค่ส่วนหนึ่งกันเฉยๆ ถ้าลุยก็ต้องลุยไปด้วยกันจริงๆทำ operation ด้วยกัน ทีนี้มันก็เลยสุมหัวกันเยอะ คนก็เห็นอยู่ด้วยกันเยอะ เราไม่สามารถไปตอบทุกคนได้หมดอะเพราะมัน
เออ
แล้วต่างคนเอาตรงๆก็คือต่างคนต่างโสดพอโสดมันก็เลยมีประเด็น เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูเลย
เรารู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าถ้าคบกันจริงตามที่เป็นข่าวมาเขาก็จิ้นคู่เราก็อยากให้เปิดตัว
ต้องบอกว่า เธอตอบพี่สิ
อ้าวก็คุณ
เพื่อนกับเรา
เนี่ย
เราจะได้ยินอยู่
ยังไงยัง
คือ
เปิดแทน
มัน ไม่มีอะไรเลยจริงๆจากใจหมายถึงว่า
แก้มแดง
คือถ้ามันมีก็จะบอกมีอะไรอย่างเงี้ย
บอสออนมาสีแดงชมพู
แต่มันไม่มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพี่แซวอ่ะอันเนี้ยจากใจผมเลยอ่ะ
เออ
ผมก็เกรงใจพี่เมย์
เออ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกรงใจเด็กๆด้วยเพราะพี่เมย์ก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ผมก็ไม่อยากจะให้เด็กๆต้องมาแบบว่าเห็นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมแบบไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือว่า business partner อย่างเงี้ยผมว่าผมเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากรับผิดชอบถึงสิ่งที่จะตามมาก็เลยเกรงใจแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเกินเลยครับ
ไม่งั้นจากระยะเวลารู้จักกันมา1 ปี partner ที่มาร่วมหุ้นกันเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
จริงๆต้องบอกว่า ก็ตบตีกันปกติ ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติก็แต่ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคเขาก็รับฟัง
ครับ
เขาก็ค่อนข้าง open ในมุมของเราแล้วบางมุมเขาก็เป็น backup ที่ดีแล้วก็เมย์ว่ามันเป็นบางมุมเขาก็เรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นมุมที่เราต้องระวังอันนี้เป็นคนเร็วไงเร็วมากอันนี้ใจเย็น พอเขาใจเย็นเขาก็จะดึงเราไว้นิดนึงอย่างเช่นการลงทุนการนู่นคนนี้เท่านี้ก่อนไหมพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆข้อดีของการที่มี partner ที่เรามีเป้าหมายที่เหมือนกันเลยอะค่ะมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
ค่ะ คือ
ผมว่าอย่างแรกครับ
อ่ะ
ขอโทษครับ แค่จะบอกว่าอย่างแรกคือสนุก
อุ้ยเอาสกิดเยอะ
<laughs> เอออ่ะสนุกสนุก
อย่างแรกคือมันสนุกมากๆที่ได้เจอคนที่มีความฝันไปในโอเคเดี๋ยวผมพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะ
อ่ะไม่จิ้นไม่จิ้นอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่แค่จะบอกว่าโอเคลองถอดว่าผมเป็นผู้ชายแล้วพี่เมย์เป็นผู้หญิงนะลองแบบว่าเอาเรื่องเพศสภาพออกไปอ่ะมันแค่คนสองคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันจะทำสิ่งนี้มากๆเลยอะพี่แล้วมันสนุกมันเป็น challenge ของชีวิตมากๆอย่างเงี้ยเราอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะว่าสิ่งเนี้ย มันจะตอบโจทย์แล้วมันจะช่วยเหลือ สุขภาพของคนที่จะได้รับการส่งต่อ Product Line อีกต่อไปเยอะมากแล้ว Product Line ทั้งปีนี้ที่กำลังจะปล่อยกับปีหน้าผมเชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ดีมากๆในแบบที่เราไม่ต้องมานั่งทนว่าทำไมการดูแลสุขภาพมันเหนื่อยและน่าเบื่อจังอะแต่มันจะเป็นเรื่องสนุกแล้วเราทำได้ทุกวันแล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่ผม คุยกับพี่เมย์ตลอดเลยครับพี่แล้วมัน
คุยเยอะคุยเยอะตบตีกันเยอะค่ะ
ครับพี่ตบตีกันเยอะ
อะ อย่างตอนที่มันเป็นข่าวแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดไปตอนนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีผลต่อการวางตัวเวลาใกล้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะไม่งั้นขอถาม วางตัวลำบากหรือการคุยเข้าหากันไหม
สำหรับผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมเกรงใจพี่เมย์เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยผมอย่างแก๊งเพื่อนๆพี่ๆผมอะไรอย่างเงี้ยแก๊งโฟคิงผมก็กอด
อ่า
ผมก็หอมแก้มทุกคนแฟนคลับผมก็แบบว่าใครมาเจอผมแล้วแบบหมดพลังผมก็แบบว่าโอเคกอดเติมพลังผมเป็นคน skin touch อยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าโลกใบนี้ เราทุกคนต้องเผชิญสิ่งหนักมากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้น ถ้าเราเป็นพลังที่ดีของใครได้ก็ตามผมอยากจะเติมเต็มพลังเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอมันมีประเด็นเนี้ยอย่างที่บอกผมเกรงใจพี่เมย์เกรงใจเด็กๆเลยครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นในการทำธุรกิจมันก็
ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรอะ เออ ก็มีคุยกันเยอะเอาไงมันจะออกมาพูดเลยมันก็เอ๊ะมันยังไงวะอะไรเงี้ยแต่พูดตรงๆว่าถ้าจะสมมติว่าให้ไม่เป็นตัวเองไปเลยอ่ะต้องอะไรก็รู้สึกมันยากไปไหมชีวิตอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งอ่ะคือพอเราเป็น
เออ
owner อะค่ะการที่เราทำงานหรือดึกๆไปไหนมาไหนอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันทำกันอยู่แล้วหรือเดินทางไปต่างประเทศซึ่งหลังจากนี้ต้องบอกว่ามันจะไปบ่อยมากมันจะไปบินเยอะเพราะมันจะมีเซ็นสัญญาหนุนนั่นนี่แล้วมันก็ต้องลงนามเขาเป็นกรรมการเหมือนกันก็ต้องลงนามกันทั้งคู่อะไรเงี้ยดังนั้นก็จะแบบ
มีภาพ
มีอะไรเกิดอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แบบไม่ต้องตกใจนะอะไรเงี้ย
ไม่งั้นขออนุญาตถามพี่เมย์ในคำถามดาราแล้วกัน
ค่ะ
อนาคตมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
เออ
ถามพี่เมย์ในคำถามดาราเราเป็นดาราเราอยู่
ค่ะค่ะ
ถามพี่เมย์ครับ
ถามพี่เมย์ถามพี่เมย์
เป็นคำถามดารา
ตอบได้ปะ
ตอบได้
เออ
คือผมว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเลยเพราะว่าพี่เคยรู้จักใครมากเกินไปไหมครับ เรารู้จักเรารู้จักกันมากเกินไป
เออเออเออใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้น
ยากเอาจริงๆคือยากมากเลยเอาตรงๆถ้ามีอะไรก็คงไม่ปิดคือคุยกันอยู่แล้วคือไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่เมย์ว่ายากเพราะว่า มันยากอะเนอะเออยากจริง
แต่เขาเป็นขวัญใจสาวๆกับทั้งประเทศทำไมสำหรับเรามันยากล่ะมันน่าจะทลายกำแพงได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆตอบยังไงดีวะ
พี่เมย์คิดว่าเขาหล่อไหมครับ
ก็หล่อนะเขาก็หน้าตาดีเออเขาก็เป็นคนหน้าตาดี
เพราะหนูก็คิดค่ะ
เอาจริงๆเลยป่ะครับพี่
เออ ตอบไม่ถูก
คือ เรื่องสเปคอะมันเป็นเรื่องปัจเจกมากการที่เราดูดีในสายตาคนคนหนึ่งอะไม่ได้แปลว่าเราจะดูดีในสายตาคนอีกคนหนึ่ง
เออ
เออ
ซึ่งสิ่งที่พี่เมย์เพิ่งตอบพี่ว่าหล่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน การบอกว่าก็ขอบคุณหมายถึงว่าเขาไม่เคยชมผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเราเขินเหรอ
ไม่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ก็คนบอกกันทั้งประเทศปะ ใช่ก็คือแบบ แล้วเอาตรงๆถ้า insight ตัวเองอะตัวเองไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตา
เออ
มองคนที่หล่อที่สุดคือคนที่ฉลาดสติ จริง
ซึ่งทั้งหมดในนั้นมีพี่จีหมด
แต่ แต่เขาฉลาดนะคะ
ๆเขาก็ฉลาด
ก็เลยหล่อด้วยเลยเออ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอพี่เมย์อัปเดตเรื่อง
ค่ะ
ดิวนิดนึงเพราะมัน
เออ
โอเค
วันที่ 15 เลย15 กรกฎาคมแล้วทุก
ตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
โหล่าสุดก็คือเมื่อคืนเลย
อย่างมัน
ก็จริงๆแล้วเรามีการเจรจาทางที่ ที่ศาลแล้วว่าจะตกลงกันแบบไหนก็เมย์คาดว่าควรจะต้องจบภายในเดือนนี้จริง ๆ แล้ว เพราะว่ามีการเจรจาที่ศาลแล้วว่าจะมีการแบ่งผ่อนชำระนะคะ มีการแบ่งผ่อนชำระก้อนหนึ่งแล้วมีพี่คนหนึ่งที่ทั้งเมย์และดิวเนี่ยก็รู้จักแล้วก็มาเรียกว่าการันตีให้ ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็จะรับผิดชอบให้ หมายความว่าเขาอาจจะให้เรามาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะตอนนี้มันเหลือ 2 ชิ้น คือสร้อยบูการีกับกระเป๋า ซึ่งเขาอ่ะก็ตกลงกันว่าเออจะให้มา 5 ล้าน เพื่อไปเคลียร์กับทางคนที่เอาไปจำนำซึ่งทั้งสองคนก็ agree ที่จะรับข้อตกลงนี้โดยที่มีพี่คนนี้มาเป็นตัวกลางในการช่วยการันตี ตอนนี้ก็เหลือแค่รอ 5 ล้านแรกมาชำระ แล้วก็ เซ็นสัญญาให้เขาได้มี ทางเดินอ่ะเขาก็คงสู้สุดใจ
อ่า
คือสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับเขาเขาก็ไม่เคยหนีเนาะเขาก็ตลอดแต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่
อืม
เขาก็พยายามบอกว่าเขาสู้เพื่อที่จะ มาคืนและให้ได้อะไรเงี้ยก็เมย์เองก็เปิดเจรจาคุยกับทางแบรนด์เนมมันนี่แล้วครั้งแรกเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อคุยเองว่าเฮ้ยแบบอยากจบแล้วอยากได้ของคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆเส้นบูการีเนี่ยมันเป็นเส้นที่เมย์รักสุดเลย ซื้อตามน้องลิซ่าแล้วก็รักสุดแล้วมันก็ยังไม่ได้กลับมาสักทีอะไรเงี้ย
แล้วได้คุยกับทางดิวโดยตรงไหมครับ
เพิ่งได้คุยเมื่อ2 วันที่ผ่านมา
เขาเป็นยังไงบ้างเขา
เขาก็เขียนมายาวมากว่าเขาพยายามอย่างที่สุด ที่จะ จัดการแล้วแก้ให้เร็วที่สุด แต่ว่าจริงๆอ่ะก็นัดกันไว้ว่าสิ้นเดือนนี้แหละ แต่เขาบอกขอยืดไปอีก2 สัปดาห์ว่าแบบเอออยากจะ เอาให้จบเอาให้เสร็จให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งข้อดีก็คือมันมีอีกพี่คนนึงที่เขามาช่วยตรงนี้แหละ ก็น่าจะก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือทั้งคู่ก็รู้จัก
อ่า
แสดงว่าก่อนสิ้นเดือนสิงหาเราจะได้ของคืน
ใช่ค่ะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ
คืนกลับ
พี่เมย์ได้เห็นความพยายามของเขากับการออกมาไลฟ์ออกมาหาลูกค้าต่างๆเองเป็นยังไงบ้างอะพี่เมย์
คือเมย์ว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยหลบหายตายจากหนีไปไหนเลย เขาก็ยังพยายามอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็คงคนเรามันไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็คงมี way ในการ หาเงินที่แตกต่างกันคนเราถนัดแบบนี้แบบนั้น คือไม่อยากไปกดดันจนไม่มีทางเดินอ่ะ เอาตรงๆ เพราะว่าเมย์ว่าเขาก็สุดแล้วอ่ะ สิ่งที่เขาต้องได้รับเมย์ว่ามันก็สุดสุดนะ ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะ
โอเค
จะได้จบ
อ่า
จะได้ไปทำอย่างอื่น
พี่เมย์สบายใจแล้วเนาะสบายใจ
เอาใจ สบายใจ
สบายใจ คือตอนนี้ move up ทำงานอย่างอื่นแล้ว
อ่าโอเคสาวๆทั้งประเทศก็สบายใจแล้วค่ะ
จริงๆ สาวๆทั้งประเทศสบายใจได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกังวล
เรามาทวงคืนโอ๊ย
แต่ก็
เราไป
แซวเล่นแซวเล่น
พี่เมย์เป็นคู่จิ้นได้ไหมเป็นคู่จิ้นได้ไหมคะ
คู่จิ้นได้ไหม คู่จิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
เอาพี่เมย์
แบบจิ้นจิ้นแต่ไม่ได้เป็นรายการ
อย่าเลย
อย่าเลยเป็น
ค่ะ
partner ธุรกิจ
ใช่
ดีแล้วให้จีเป็นคนสาธารณะต่อไป
โอเค
สบเห็นใจ FC เห็นใจแฟนคลับเขาเขาก็แบบ ยังไงยังไง
ไม่บอก
บางคนก็แบบสนับสนุนบางคนก็ ฉันนี่กลายเป็นตราหน้าคนทุกคนละบางอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่ะ
พี่สีโสดค่ะพี่สีโสดยังไม่เคยเห็นใครนะเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วจะบอก
สบายใจนะวันนี้ อ่า
บอกให้
อ่ะงั้นพี่เมย์เป็น spy ให้ทีนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวเป็น spy ให้เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลาหายใจตอนเนี้ย
อ่าโอเคถ่ายรูปค่ะพี่
โอเคค่ะ
ให้ต้องให้ยืนข้างบนเดี๋ยวมองกล้อง
ไม่ว่า